มาดูยางใหม่กันนะคะ ตัวนี้เป็นยางมิชลินนะคะ ยี่ห้อมิชลิน นี่เลยดูตรงมุมนี้เลยนะคะ ยี่ห้อมิชลินนะคะ เป็นอ่ารุ่น Energy เอ็กซ์ เอ็ม ทู นะคะ เนี่ยค่ะ เบอร์ของเขาก็คือ หนึ่งแปดห้าหกห้าสิบสี่ ให้ดูตรงขอบ ตรงขอบยางตรงนี้ แล้วก็วันเดือนปีที่ผลิตยาง ก็ขยับมาดูตรงรอบๆ ต้องหาเลขสี่ตัวนี้ให้เจอ อ่า สองตัวหน้าก็คือ ยี่สิบเจ็ด ก็คือสัปดาห์นะคะ สัปดาห์ที่ผลิตนะคะ ปีหนึ่งเนี่ย ถ้าในปฏิทินมันจะมี สี่สิบแปด สัปดาห์นะคะ แต่ว่าในในปียางเนี่ย เขาจะทบสัปดาห์เดือนสุดท้ายนะคะ มันจะประมาณ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง สัปดาห์นะคะ แต่ก็คือหมายถึงว่ามันผลิตอยู่ในเดือนธันวาคมนะคะ แล้วก็ตัวเลขตัวที่ อ่าอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะ เป็นเลขยี่สิบสองเนี่ยก็คือ อ่าเป็นเลขปีนะคะ ก็คือผลิตปียี่สิบสองนะคะ อีกอ่าไม่กี่เดือนนี้ก็จะผลิตออกมาใหม่ก็จะเป็นยี่สิบสามอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีตัวเลขดูแค่นี้นะคะ ตัวนี้ยางมิชลินนะคะ เป็นยางที่มีสมรรถนะสูงนะคะ เบอร์นี้ที่เราใส่ให้รถลูกค้านี่ ก็จะเป็นใส่รถเก๋ง รถเก๋งได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ที่เป็นขอบสิบสี่ หนึ่งแปดห้าหกห้าสิบสี่ ใส่ได้ทุกรุ่นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวเนี้ย หนึ่งแปดห้าคืออะไร หนึ่งแปดห้าก็คือความกว้างของหน้ายางนะคะ ก็คือดูจากตรงนี้ ความกว้างของหน้ายางนะคะ ก็คือหนึ่งแปดห้า หกห้าคืออะไร หกห้าก็คือความสูงของแก้มยาง ก็คือดูตรงนี้ นะคะ สิบสี่คืออะไร สิบสี่ก็คือ ตัวเนี้ยค่ะ ตัวล้อแม็กเนี่ยค่ะ ความกว้างของล้อแม็ก สิบสี่นิ้ว จะเป็นกระทะก็ได้นะคะ จะเป็นกระทะก็ได้ ก็ต้องเป็นสิบสี่นิ้วถึงจะใส่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ อ๋อ ยาง ยางมิชลินตัวนี้นะคะ เขาจะมี สมรรถนะของเขาก็คือนุ่มเงียบประหยัดน้ำมันนะคะ เป็นยางที่คุณภาพอันดับต้นๆเลยนะคะ ใครได้ใช้นี่ก็คืออ่าช่วงนี้ราคาปรับขึ้นสูงมากเลย ใครได้ใช้นี่ก็คือหรูหราหมาเห่ามากเลยนะคะ